ถ้าไม่อยากโดนปิดช่องต้องรีบเช็คเรื่องนี้ด่วน
เช็คเรื่องอะไรอะแก
ก็เรื่องโดนละเมิดนี่แหละ ถ้าเราโดน TikTok แจ้งละเมิดอยู่บ่อยๆ ช่องเราอาจจะโดนปิด
แล้วต้องเข้าไปเช็คตรงไหนอะ
อ่ะมาตามมาดูกันเลยนะคะ เข้าไปที่หน้าช่องของตัวเองตรงโปรไฟล์ของตัวเองนะ กดที่มี 3 ขีดอยู่ด้านบนแบบนี้ มันจะขึ้นว่า TikTok Studio ให้เรากดเข้าไปเลย กดเข้าไปนะแล้วรอโหลดแป๊บหนึ่งเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงตรงคำว่าตรวจสอบบัญชี กดจิ้มเข้าไปแน่เขาก็จะใช้เวลาการตรวจสอบบัญชีของเรานะ ค่อยๆ สแกนการเข้าสู่ระบบโพสต์ความคิดเห็นแล้วก็มาสแกนคลิปของเราทีละคลิปทีละคลิป ถ้าเรามีคลิปเยอะนะ มันก็อาจจะใช้เวลาในการสแกนนาน เพราะว่าระบบเขาจะต้องสแกนทีละคลิปทีละคลิปเห็นไหมถ้าคลิปไหนผ่านจะขึ้นสีเขียวโอ้โอ้เรามีปัญหาแล้ว เรามีคลิปขึ้นสีแดง ดูสิหลายคลิปด้วยนะ เอาละระบบแจ้งเตือนเราแล้วค่ะว่าโพสต์ในช่องนี้ถูกจำกัดค่ะ แล้วนี่อาจจะเป็นการทำให้ลดการมองเห็นได้ด้วยนะ8คลิปของเรามีปัญหากดเข้าไปดูเลยค่ะว่าคลิปเรามีปัญหาอะไรเขาจะบอกทั้งหมดเลยนะคะ ระบบจะแจ้งว่าเนื้อหาไม่ใช่ต้นฉบับเห็นไหมอันนี้นะเรากดเข้ามาดูแล้วทั้ง 8 คลิปที่มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า TikTok ไม่สนับสนุนคลิปที่ดูดมาใช้ แล้วก็นำคลิปคนอื่นมาลงซ้ำค่ะ
อ้าวถ้าอยากเป็นนายหน้าแปะตะกร้าฉันไปดูดคลิปจีนแบบที่คนอื่นเขาใช้ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวนี้ AI TikTok เขาฉลาดแล้วค่ะทำแบบนั้นไม่ได้แล้วค่ะ ขนาดคลิปของเราเองเรามั่นใจนะคะว่าคลิปเราเนี่ยเราเป็นต้นฉบับเราจ้างนางแบบมาถ่ายใส่เสื้อผ้าเรา เรายังโดนแจ้งละเมิดเลยค่ะ เพราะอะไรเราตรวจสอบแล้วเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เราอ่ะขายในบ้านเขียวก่อนใช่ไหมในกลุ่มไลน์ก่อนเสร็จแล้วลูกค้าเรานี่แหละเอาคลิปไปลงก่อนเราเราอะลงทีหลังเขาเราก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของคลิปอีกต่อไป ลูกค้าที่เขาลงก่อนอ่ะเขาก็เลยกลายเป็นเจ้าของคลิป แสดงว่า AI ของ TikTok เขาตรวจเจอค่ะ แนะนำนะคะ ใครที่จะขายของเป็นนายหน้า โดยเฉพาะด้านเสื้อผ้าแล้วกันด้านอื่นฉันไม่ถนัด แนะนำว่าให้เอาเสื้อผ้าเนี่ยสั่งซื้อชุดที่เรามั่นใจ ดูขนาดไซส์ดูแบบที่เราชอบเพราะช่องเนี่ยสไตล์เสื้อผ้าต้องเป็นแนวทางของช่องนะคะ เราชอบใส่แบบไหนแนวทางของช่องต้องชัดเจน แล้วเราก็เลือกร้านค้าที่เราจะแปะตะกร้าพอใจกับค่าคอมมิชชั่น แล้วเราก็สั่งตัวอย่างมาแล้วใส่ถ่ายเองรับรองว่าคลิปไม่โดนละเมิดแน่นอนค่ะ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยไม่อยากออกกล้องอะหุ่นไม่ดีทำยังไง
วิธีนี้ฉันสามารถแก้ปัญหาให้เธอได้สำหรับใครที่ไม่กล้าเอาหน้าออกกล้องแล้วไม่มั่นใจว่าฉันหุ่นไม่ดีฉันจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาบอกกันในคลิปหน้าเพราะว่าคลิปนี้มันยาวมากฉันอยากทำคลิปสั้นๆบ้างแล้วใครที่มีปัญหาในการขายเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือออนไลน์สามารถคอมเมนต์ถามเราเอาไว้ได้ถ้าคำถามไหนที่เราตอบได้เราก็จะคัดคำถามนั้นขึ้นมาทำคลิปตอบให้นะคะแล้วก็ถ้าคุณขายเสื้อผ้าอยู่เราคือเพื่อนกันฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ